มาแล้วค่ะพี่น้องคะแล้วประชุมสภาการกลับมาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเขต7ของเฮาคือเก่าเด้อค่ะเด้อสถานที่แห่งนี้ค่ะ บางคนก็บอกว่าเป็นสำนักงานเป็นศูนย์ประสานงานเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอีหลีแล้วอีกมุมมองหนึ่งค่ะ สถานที่แห่งนี้ก็คือ บ้านอีกหลังหนึ่งของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องเขต7ของการก็จะรู้กันดีว่าหมองนี้เป็นสถานที่ที่เปรียบเสมือนบ้านของทุกคนพ่อแม่พี่น้องที่ผู้ใดมีปัญหา มีเรื่องเล่าทุกข์ใจก็แวะมาหาการมีเรื่องเดือดร้อนก็แวะมาปรึกษาเรื่องใหญ่หวัดดีค่ะ เรื่องใหญ่ก็ให้มันเป็นเรื่องหน่อย เรื่องหน่อยก็ให้มันเบิดไปเนาะค่ะ ผู้ใดไกลไปไกลมากอาจจะนี่ดีเห็นกำลังส่วนเซียนกันอยู่นี่ค่ะ ไกลไปไกลมากปวดเยี่ยวก็แวะเข้าห้องน้ำส่วนเซียนไปส่วนเซียนมาอยากนอนก็แวะกินกาแฟ พี่น้องก็แวะมากินกาแฟแวะมาเข้าห้องน้ำแวะมาปรึกษาหารือสถานที่แห่งนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องตลอดเวลาเด้อค่ะเด้อแต่ยังมาหาสสการได้เสมอค่ะ เรื่องใดซอยใดก็ซอยพ่อแม่พี่น้อง เรื่องใดเฮ็ดให้ได้ก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็การจะค่อยให้การบริการอยู่นี่ละค่ะ โอเคสวัสดีค่ะ นี่เด็กๆก็มี เด็กๆก็แวะ มีทั้งพี่น้องคะอยู่นี่ค่ะ มีทั้งตั้งแต่เด็กน้อยค่ะ จนถึงผู้สูงวัยค่ะก็แวะเวียนมาเล่นนำกันนะคะผู้ใดมีตำบักหุ่งก็เอามากินนำกันผู้ใดมีแกงหน่อไม้ก็เอามาสู่กัน ผู้ใดหาเห็ดได้หลายๆก็เอาแวะเอามาไม่ผู้แทนกินน้ำในเด้อจ้ะเด้อเนี่ย